สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้นะคะเราจะมา เปิดไพ่ปักหลังของเดือนสิงหานะคะ เป็นคิวชาวกรกฎค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะคะ การแบ่งบัญชีได้ทั้งตะวันตกและก็ไทยค่ะ เป็นดวงคนมีคู่นะคะ กองแรกตัวตนคุณ กองที่2นะคะ ตัวตนของคนรัก แล้วก็บทสรุปนะคะ ท้ายสำรับค่ะ ขึ้นเป็น judgment นะคะ แต่ว่ากลับหัว ช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องเข้าใจผิดนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องเก่าๆที่เคยมีปัญหาเนี่ย อาจจะยังเคลียร์กันไม่ลงตัวนะคะ มาดูค่ะ ไพ่คุณใบแรกมาเป็น The Empress กลับหัว ระมัดระวังหน่อยนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องความมั่นคงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก็อาจจะมีสั่นคลอนด้วยนะคะ ยังไม่พอใจนะคะใน หลายๆสิ่งนะคะ รอบๆตัวนะคะ ช่วงนี้ กำลังเหมือนพยายามจะทำให้มันดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีอัศวินถ้วย แต่ว่ามันจะแก้ปัญหาได้แน่นอนนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนนะคะ แล้วก็มีไพ่สี่ถ้วย เรื่องความรักไม่เด่นเลยนะคะ น่าจะแบบไม่ค่อยมีเวลาให้นะคะ แล้วก็มีไพ่ Temperance กับหัวนี้ตอกย้ำว่าเป็นช่วงที่คุณต้องทำงานหนักนะคะ ต้องแก้ไขสถานการณ์ อาจจะเป็นเรื่องเฉพาะหน้าอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ไพ่เขาค่ะเป็น7เหรียญ คนรักก็ทุ่มเทให้กับการงานการเงินนะคะ แล้วก็มีความอดทนในเรื่องความสัมพันธ์ถึงแม้จะไม่ค่อยเข้าใจกัน แต่เขาก็ยังอดทนนะคะ แล้วก็อาจจะเหมือนคุณตรงที่ว่ามีเรื่องยุ่งวุ่นวายในชีวิต แล้วก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้กับเรื่องของครอบครัวหรือว่าความรัก มีไพ่5ดาบ แต่อะไรที่มันเป็นปัญหาเนี่ยเขาพร้อมจะเคลียร์แล้วก็ให้อภัยนะคะ แล้วก็มีไพ่ Magician มองว่าถ้าเขาเคยขอพรหรือว่าอธิษฐานจิตนะคะอะไรเนี่ยเขามีโอกาสที่จะได้ในสิ่งที่เขาต้องการในช่วงนี้นะคะ ก็คือจะมีปาฏิหาริย์เข้ามาช่วยนั่นเองนะ มาดูบทสรุปค่ะ8เหรียญนะคะกลับหัวช่วงนี้การงานการเงินไม่มั่นคงเลยทั้งคุณและเขานะคะ ความสัมพันธ์ก็ ไม่ค่อยสู้ดีอะค่ะ เพราะว่าจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ5เหรียญตรงนี้แนะนำว่ามีอะไรให้ปรึกษาหารือกันนะคะ โดยเฉพาะใครที่เป็นครอบครัวกันแล้วแต่งงานกันแล้วเนาะแล้วก็มีพลังงาน9ถ้วยกลับหัว มีเรื่องที่เราไม่สบายใจหรือว่าไม่พอใจหรือผิดหวังนะคะ ก็อาจจะเป็นทั้งเราแล้วก็คนรักนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องให้กำลังใจกัน แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องที่แบบทำให้กันและกันรู้สึกไม่ดีเนี่ยนะคะ ควรที่จะให้อภัย แล้วก็มีพลังงานราชินีดาบกลับหัวนะคะ เรื่องของอารมณ์เรื่องของคำพูดเป็นสิ่งที่จะต้องแบบใช้สตินะคะ อย่าใจร้อนนะ ต้องระวังคำพูดที่จะพูดกับคนรักด้วยนะคะ มาเปิดไพ่ Oracle ต่อนะคะ Make the effort นะคะ Children แล้วก็มี Stay optimistic about your love life นะคะ เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยถ้ามีปัญหากันนะคะจะมีการปรับความเข้าใจนะคะ การเสียสละให้กันนะคะ แล้วก็ให้โอกาสกันใหม่นะคะ อยากให้มองโลกในแง่ดีนะคะ มองคนรักในแง่ดีนะคะ คำแนะนำนะคะ Peaceful Restoration Get more information แล้วก็มี Choose new direction ถ้ามันถึงจุดตันนะคะในไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ลองหาวิธีการใหม่ๆในการรับมือนะคะ แล้วก็ใช้สตินะคะ จะหาทางออกที่สงบสุขได้อย่างแน่นอนค่ะ ปิดท้ายกันที่ message นะคะ จากคนรักนะ อาจจะเป็นเราบอกเขาหรือเขาบอกเราก็ได้นะคะ Finding out the truth crush me มีบางเรื่องค่ะที่เป็นเรื่องที่แบบปิดบังนะคะ พอมารู้ความจริงทีหลังก็รู้สึกเสียใจนะ ตรงนี้ก็อาจจะหมายถึงตัวเราหรือตัวเขาก็ได้นะคะ ที่รู้สึกแบบนี้นะ ปรับใช้ได้ตามเคสของคุณได้เลยนะคะ ใครชอบคำทำนายนี้นะคะ ก็พิมพ์น้อมรับได้เลย ถ้าเกิดอยากดูส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลได้นะคะ ยินดีนะ ไลน์ขึ้นให้ตัวน้องหมีนะคะ พิมพ์ตามได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ